เดี๋ยวในคลิปนี้ค่อยสิพามาออกกำลังกายลดหน้าท้องทางใต้นะ มีแค่สองท่าค่ะ ท่าง่ายๆ เล่นได้ทุกคน อ้วนจ่อยอายุหลายก็เล่นได้เป็นท่ายืนที่แบบง่ายๆ โดนๆเลย เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ แค่สองท่าสองนาที อ่ะ เดี๋ยวขอจับเวลาสักก่อนสักน้อยนะคะ แต่บอกก่อนว่าต้องมีอย่างที่แบบว่าให้พอสูงพอประมาณที่ให้เฮาจับเป็นพวกราวบันไดเป็นพวกแบบเก้าอี้มันอย่างแบบนี้ก็ได้นะอ่าสูงพอประมาณแบบขนาดแอลหรือต่ำลงมาแหน่แบบนี้ก็ได้แบบแต่แบบ stand แบบนี้ก็ได้นะ เก้าอี้ก็ได้เพื่อที่สิให้เฮาอะเอามือมาจับ แล้วให้เฮาได้โก่งกระโตแหน่สักน้อยมันจะได้โดนตรงหน้าท้องทางใต้เฮาแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเวลามาเริ่มเลยนะ ไปเลยเก่งหน้าท้องไว้ดึงเข่าขึ้นมาเฉียงๆนะ เก่งหน้าท้องไว้ ดึงเข่าขึ้นมาเฉียงๆเห็นบ่กระโตค่อยมันสิแบบแบบโก่งๆแบบนี้นะ ดึงเข่าขึ้นมาเฉียงๆเก่งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะ
Hi.
<laughs> อ่ะเล่นท่าละนาทีเท่านั้น เก่งหน้าท้องไว้ แค่นี้แหละ ง่ายๆ เก่งหน้าท้องไว้ Hi มันสิรู้สึกเก่งๆโดนๆตรงหน้าท้องข้างใต้เรียบร้อยท่าแรกผ่านไปก็เล่นแบบนี้แหละ ง่ายๆเลยท่าที่สองคล้ายๆกันแต่เฮาสิดึงเข่าขึ้นมาในลักษณะตรงๆนะ อ่ะ ไปเลย เก่งหน้าท้องไว้ เก่งหน้าท้องไว้นะ ค่อยสิเก่งหน้าท้องยาวเลยนะ เก่งหน้าท้องไว้เก่งหน้าท้องไว้ พอเราเล่นแบบนี้มันสิโดนหน้าท้องทางใต้เต็มๆเลย หน้าท้องทางเทิงก็ได้นั่นแหละแต่ว่ามันสิเน้นหน้าท้องทางใต้ สำหรับคนแบบน้ำหนักกระโตหลาย ใครที่แบบ เล่นพวกท่า อ่าซิทอัพแบบเนี้ย หรือว่าท่าที่มันเล่นแล้วปวดหลัง บางท่าบางคนเล่นแล้วปวดหลังเนาะ นี่ ง่ายๆแค่สองท่า ไปลองเล่นเบิ่งนะหาอ่าเขาเอิ้นมันอย่างนะของข่อยค่อยใส่เป็นตู้เนาะมันก็สิสูงระดับประมาณเนี้ย ก็ลองไปหาที่แบบพอดีเบิ่งเก้าอี้มันอย่างแบบนี้ก็ได้แค่สองท่าให้เจ้าลองเล่นเบิ่งเลย ถ้าพายอยากเล่นแบบมันได้ผลเร็วกะเล่นหลายรอบเล่นสักสามรอบแบบเนี้ยสองท่าเนี้ยเล่นสักสามรอบเนาะไปลองเล่นกันเบิ่งมันโดนอะไรตรงหน้าท้องทางใต้ลองเบิ่งเลยนะ